ตอนคนที่ฟิตที่สุด
อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยไหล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 อืมอ่ะอืม
บาลูระวังด้วยนะ
เห็นรังผึ้งทีไรเขาอดใจไม่อยู่ทุกที
อืมอืม โอ้ย โอ้ยอีกนิดหนึ่งอีกนิดโอ้ย อีกนิดจ้า ล่วงแล้วโอ้ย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 
ฮะ
บาลูเป็นอะไรไหม
โอ้เอ้า ฉัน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 ไม่เป็นอะไรเมาคลีฉันแค่ก้าวพลาดนิดหน่อยเองนะแค่นี้ไม่มีปัญหา ขึ้นอีกรอบ
นายอย่าปีนขึ้นต้นไม้นี่อีกเลยนะบาลู
เมาคลีพูดถูกนะ ไม่ต้องกินน้ำผึ้งไม่ได้เหรอ
อะไรนะฉันชอบน้ำผึ้งเออฉันหมายความว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการให้ความรู้กับเมาคลีนะหาอาหารดีๆได้ที่ไหนเข้าใจไหมเมาคลี
ฮะ
เอาละ ขึ้นอีกรอบฮึบ ฮึบอ๋อ อืม นั่นไม่มีอะไรจะดีเท่ารังผึ้งอีกแล้ว เอายกเว้นกล้วยหอมสุกกำลังกินแบบนี้เนี่ยแหละน่ากินมาก
เนอะ
หนึ่งสอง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 มันต้องคึกคักแบบนี้ลูกเดินหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไป เอาเฮียโอ้โอ้โอ้
ฮะ
ย
ฮะเสียงอะไรนะ
ฮะ อืม
มีทางเดียวที่จะรู้ได้ไปดูกัน
ฮะรอฉันด้วยโอ้ยโอ้ยทำอะไรก็เหนื่อยหอบรอด้วย
ฮาติเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่อะขอบใจแต่ฉันอยากจะรู้ว่าใครกินของนี่แล้วก็ทิ้งเปลือกกล้วยไว้แบบเนี้ย
เอ อ ขอโทษนะฮาติฉันเองแหละ
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
ฮะ อืมบางทีนายน่าจะใช้เวลากินกล้วยให้มันน้อยลงแล้วหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้นเหมือนเรา
อุ้ย
ไปกันเถอะลูกไปหนึ่งสองสามสี่
พูดอะไรกันเนี่ยฉันฟิตนะความฟิตคือนามสกุลของฉันเลย
ฮะ
ฮะ
อืม
อืม
บางทีนายอาจจะไม่ฟิตอย่างที่คิดก็ได้
หรือหนุ่มอย่างที่นายเคยเป็น
โอ้โหอะไรนะ ฉันฟิตกว่านายก็แล้วกันนะมาเลยฮะเราจะมาแข่งกัน
ไม่บาลูมันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ปีนป่ายยกน้ำหนัก นายเลือกมันละกัน
อ๋อก็ได้
หืม
ถ้านายยืนยัน เราจะแข่งกันก็ได้
ทั้งคู่พร้อมจะแข่งปีนกันหรือยัง
พร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมอีก <laughs> มาเริ่มกันเลยเถอะ
งานเข้าที่เตรียมพร้อมไป
ฮึบฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ยไหลไหลไหลโอ้ยโอ้ย
นี่บาลูนายนี่เป็นมิสเตอร์ฟิสจริงๆเลย
ฉันแค่วอร์มร่างกายแค่นั้นละ
<laughs> ฉันนั่งรอก็ได้
โอ้ย โอ้ย
สบายจังเลย
นี่คือการแข่งปีนนะ Mowgli ไม่ใช่การแข่งนอนน่ะ
ฉันแค่ให้โอกาส Baloo เขานะ
โอ้ย โอ้ย นิดหนึ่ง
โอ้ โอ้โอ้ได้เวลาปีนต่อแล้ว
Mowgli เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
แย่จังนะแย่จัง <laughs> เมาคลียังอยู่ข้างล่างอยู่เลย <laughs> เอาเชือกไหมล่ะเมาคลี
ฉันต่อให้นายก่อนหรอกนะ Baloo ทีนี้ฉันจะเอาจริงแล้วนะ
ตอนนี้ Baloo นำไปหนึ่งคะแนนแล้วเอาละวิดพื้น ทุกคนเข้าประจำที่เตรียมพร้อม พร้อมไป
หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่ง สอง
ฮะ
หนึ่งสองนี่ง่ายกว่าสามเอาสี่
โอ้ Baloo นายต้องขึ้นมายกทั้งตัวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ยกแค่หัว
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
<laughs> ไม่ Baloo Mowgli ทำได้ฉะนั้นเขาถึงชนะยกนี้ไป เอาละต่อไปสะพานไม้
กติกาเป็นไง Bagheera
ง่ายมากเลยพวกนายต้องข้ามสะพานไม้เนี่ยจนอีกฝ่ายตกลงไป
และคนที่ตกลงไปก่อนเป็นคนแพ้นะ
ถูกต้องแล้ว
ก้าวอย่างมั่นคง <laughs> ตอนนี้แหละที่คนมีกรงเล็บได้เปรียบ <laughs> ลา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 
ฮะ
โอ้ย จะตุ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  ลาลา
โอ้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 
ลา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 มาตานายแล้วตานายแล้วเมาคลีตามมาเลยโอ้ยหลังหลังโอ้ตามมาเลยเมาคลีเอา
ใครก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ โอ้โอ้โอ้
โอ้ฉันว่าฉันนำสองต่อหนึ่งแล้วนะเมาคลี
อย่าเพิ่งรีบสรุปแต้มดีกว่า Baloo มันยังไม่จบหรอกนะ
เอาล่ะเพื่อนๆต่อไปแข่งยกน้ำหนักนี่คือที่นายต้องยกนะเมาคลีและเพื่อให้ยุติธรรม นายต้องยกของหนักกว่านะ Baloo และนายต้องยกมันขึ้นเหนือหัวใครที่ปล่อยมันลงมาก่อนถือว่าแพ้นะรู้สึกฟิตกันหรือยังล่ะ
ฟิตเท่ากับหมีที่ฟิตที่สุดในป่าแห่งนี้จะเป็นได้และเริ่มเลยเถอะมาเยอะ ฮ่าสู้สู้ตาย
เริ่มเลยเถอะเมาคลี ดีมากเลยอ่าบาลู
นี่ เล่นน้ำหนักเยอะเลยนี่อันนี้อืมอืมอืมเย้ย
บาลูเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยดีเท่านี้เลยโอ้โอ้
<laughs> แน่ใจนะว่านายอยากจะยกต่อนะ
โอ้ย อืมอืมฮึบฮึบฮึบจะฮึบฮึบอืมฮึบโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ระวังนะ
โอ้ย เอ้า
โอ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยนึกแล้วว่าเขาไม่ไหวแน่เลย
โอ้ย โอ้ยโอ้
อดทนไว้บาลูเราจะคิดหาทางเอง
ได้
โอ้ยไม่ดีเลย
เรา
มันหนักเกินไปนะ
เรา เราเราทำไงดี Mowgli
ไม่รู้สิ แต่
ฮะ
ดูเขาไว้บากิร่าฉันจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเลย ฮะ
หนักจังเลยหนักจัง หนักจังเลย
เอาเอาเอาฮาติ
Mowgli ตามหาฉันอยู่เหรอ
ฮะ
ฮะ ฮะ
โอ้ยใครกันใครกันใคร
โอ้ โอ้บาลูนายปลอดภัยแล้ว
อ๋อใช่ฉัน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 คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่เกิดอะไรขึ้น
นายโดนท่อนสูงทับเอาไว้นะ ฮาติกับลูกช่วยนายเอาไว้นะ
โอ้ ขอบใจทั้งคู่เลยนะ
โอ้ยไม่ต้องขอบใจหรอกนะฉันดีใจที่นายปลอดภัย
โอ้ยโอ้โอ้
ระวังหน่อยบาลู
น้อยนายพูดถูก Mowgli บางทีฉันอาจจะไม่ฟิตเท่ากับที่ฉันเคยเป็นแล้ว
ถ้านายอยากจะฟิตละก็นายน่าจะเริ่มต้นจากการเก็บขยะก่อนนะ
โอ้เออเอออืมโอ้ยโอ้โอ้
เห็นไหมล่ะการก้มตัวลงนะมันดีกับข้อต่อนะ
เอออืม <laughs> ฉันจะจำเอาไว้นะ
งั้นก็ดีแต่เรานะไม่มีเวลามาคุยเล่นแล้วนะเราจะต้องออกกำลังกายตามโปรแกรมก่อนไปกันเร็วเข้าลูกยกเท้าขึ้นหน่อยเร็วต้องคึกคักหน่อยนะนั่นแหละตามมาเลยตามมาเลยยกเท้าขึ้นหนึ่งสองสามสี่
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอไปด้วยโอ้โอ้โอ้รอฉันด้วยเออลองมาคิดเออดูอีกที ฉันไม่อยากจะฟิตเกินไปแล้วอะนะตอนนี้ กลับบ้านกันเถอะ
บาลู
หาเอออะไรอ๋อโอ้โอ้เออ โอ้เราต้องเก็บขยะของเราไปด้วยแน่นอน
Baloo
โอ้ยเมาคลีฉันกำลังออกกำลังกายอยู่นะไม่มีอะไรหรอก นี่เป็นท่าออกกำลังกายใหม่ของฉัน
นี่ฉันมีของบางอย่างที่จะช่วยให้นายกลับมาแข็งแรงได้นะ
จริงเหรอ โอ้ โอ้รังผึ้งนี่เอง หวานกลมกล่อม
นะ
ว่าเป็นยาที่ดีมากๆไม่หนักเกินไปด้วยนะจริงไหม <laughs> อิ่มท้องดี
ตอน วันแผ่นดินไหว
แปลกจังเลยอะ วันนี้ทั้งป่าเงียบไปหมดเลยอะ
อาจจะกำลังมีพายุมานะ
มันต้องมากกว่านั้นเมาคลี ฉันรู้สึกอกสั่นขวัญหายเหมือนกัน
กำลังจะเกิดเรื่องแน่ๆฉันรู้สึกได้น่ะ
อืมเข้าใจหรือยังล่ะ
ก็ได้ กำลังจะเกิดบางอย่างขึ้น แต่อะไรล่ะ โอ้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 
ไม่ว่าเป็นอะไรมันมันต้องไม่ดีแน่เลย
มันอะไรกันน่ะ
มันคือแผ่นดินไหวไง เพราะแบบนี้เองอะทุกคนถึงทำตัวกันแปลกๆอะ
หมายถึงพวกนายรู้สึกเหรอว่ากำลังจะเกิดบางอย่างขึ้น น่าทึ่งชะมัดเลย ใช่ไหม Baloo
โอ้ยโอ้ยหัวติดอืมฮึบอืมอืมโอ้ย อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อ่านายโอเคนะ Baloo
ก็โอเคนะแต่นายไม่เห็นต้องกัดก้นฉันซะแรงขนาดนี้เลยนี่
ฉันเองก็ไม่อยากกัดนักหรอกนะฉันยืนยันได้
พวกนายเลิกเถียงกันได้แล้วพวกเราทุกคนปลอดภัยดีแล้วล่ะ
<laughs> ใช่แล้วพวกเรารอดแล้ว
<laughs>
แม่ พ่อช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงลูกแม่ เราจะช่วยลูกออกมาเอง
พวกเราคงเอาก้อนหินพวกนี้ออกไม่หมดแน่ ต้องหาคนมาช่วยแล้ว
ฮะ
เสียงรักชานี่ ครอบครัวฉันมีปัญหาแน่ มาเร็วเข้า
เมาคลีขอบคุณสวรรค์นึกแล้วว่าเธอต้องมา
บาล่ากับลาลีเนี่ยพวกเขาติดอยู่ในรัง
บาล่า ลาลี ฉันเมาคลีนะ
ได้โปรดช่วยเราด้วย
พวกเธอเห็นทางออกบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่ ไม่มีเลยมีแต่หินเต็มไปหมดอะ
เราลงมือกันเถอะ
ฉันช่วย
ไม่ไหวหรอก ก้อนหินพวกนี้หนักเกินไปอะ
เราคงต้องหาอะไรมางัดหน่อยแล้ว
เอาละทุกคน มาอยู่ด้านนี้นะ ยืนต่อไป ได้ผลแล้ว
คว้าได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะบาล่าอีกไม่นานแล้วลาลีต้องมีวิธีที่เราจะช่วยพวกเขาออกมาได้สิ
บางทีเราน่าจะลองส่งคนเข้าไปข้างในนะ
แล้วมันจะช่วยได้ยังไงล่ะเมาคลี
เพราะว่าพวกเขาอาจหาทางที่จะหนีออกมาจากรังมาได้ทางที่พวกลูกหมาป่ามองไม่เห็นน่ะ
คงไม่มีทางที่ใครจะบีบตัวเข้าไปได้หรอกนะโดยเฉพาะฉันเนี่ย
จริง แต่ฉันหมายถึงคนที่สามารถเข้าไปได้นะ
มีอะไรให้ฉันช่วยงั้นเหรอ
ค่ะนายปลอดภัยนี่ขอบคุณสวรรค์
นายควรขอบคุณสวรรค์ที่ฉันเพิ่งกินอาหารกลางวันมาไม่อย่างนั้นนะ เฮ้ยตกลงนายมีอะไรให้กับฉันอย่างนั้นเหรอ
เราอยากให้ช่วย
เสียใจด้วยนะฉันมีแผนอื่นแล้วล่ะเริ่มจากการงีบหลังอาหารกลางวันไงล่ะ
ค่ะได้โปรดนี่เป็นเรื่องฉุกเฉินนะ มีแต่นายคนเดียวที่ช่วยได้
มีแต่ฉันเหรอ งูเนี่ยนะ
ถูกต้องแล้ว
แหมถ้าเป็นแบบนั้นนายโชคดีแล้วเพราะฉันอารมณ์ดีอยู่นะ
ใจเย็นๆอีกไม่นานแล้วล่ะ
ทำไมเมาคลีช้าจัง
เดี๋ยว เขามาแล้ว เขามากับ
ใช่ เพื่อนที่แสนดีค่ะ พวกเราดีใจที่เจอเขาเสมอจริงมะ
จริงเหรอโอ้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 ใช่ใช่ใช่แล้ว
มันแน่อยู่แล้ว
ดีใจสิ
จริงใจมากเลย
โอ้โอ้โอ้
เร็วมนุษย์เด็กลงมือเลยดีกว่า ถ้าฉันรู้ว่าฉันต้องมาทำแบบนี้แล้วก็ฉันว่าฉันไปนอนดีกว่านะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะมีคนมาช่วยลูกๆแล้ว ไม่ต้องกลัวล่ะเขาเป็นเพื่อน
ดูสิเขาคือ
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้มาทำร้ายนะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในครั้งนี้ เอาละ ไหนดูสิ อากาศบริสุทธิ์ดีนี่แสดงว่าจะต้องมีทางเข้าทางอื่นแน่นอน เออเพิ่งกินอาหารเที่ยงมานี่นาเราเนี่ย เหมือนที่คิดเลย
แน่ใจเหรอว่าเราไว้ใจข้าได้เมาคลี
ไม่ต้องห่วงเขาเพิ่งกินมา
สัญชาติงูยังไงก็เป็นงูอยู่ดีนั่นแหละ
อ๋อ นายคงพูดถึงฉันอยู่ละสิ Baloo คงพูดถึงเรื่องดีนะ
แน่นอนค่ะมีโชค
ตามฉันมาสิ นั่นน่ะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออกกันแน่
ฉันจะลงไปเอง
เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวนายตกลงไป
แต่เราต้องทำอะไรสักอย่างนะ
และเร็วด้วยอาจเกิดแผ่นดินไหวอีกก็ได้
แต่ข้าพูดถูกนายจะตกลงไปเหมือนตกไปในบ่อ
บ่อเหรอ ฉันจำได้แล้วว่าเป็นไง Bagheera นายทำให้ฉันนึกออกแล้ว
ยิ่งเร็วยิ่งดี เอาละต้องทำไงต่อ
เขาเคยปล่อยฉันลงไปนะ
เมาคลีนี่
เราปลอดภัยแล้ว โอ้ อึ๊บอึ๊บ
เร็วเมาคลี นึกแล้วว่าต้องไหวอีก ลูกๆเป็นอะไรไหม
บาล่าติดอยู่แต่ฉันไปไม่ถึงพวกเขาเถาวัลย์มันสั้นไปนะ
นึกแล้ว ดูท่าทางต้องให้งูจัดการอีกแล้วละสิ ไหนดูสิเราทำอะไรได้บ้าง
บาล่านายไม่เป็นอะไรแล้ว
คิดว่างั้นนะ
เอาละนึกว่าฉันน่ะเป็นลุงคนโปรดของนายที่กำลังกอดพวกนายอย่างรักใคร่ไปกันเถอะ
ดึงขึ้นไปเลย
อืมเออเอออืม เออ อืม เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะหับหลักหันโอ้โอ้โอ้ยติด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  ช่วยหน่อยช่วยดึงหน่อย อืมอืมอืม เฮ้ยเออเออ
Mowgli เราจะขอบคุณยังไงดี
ไม่ใช่ขอบคุณฉัน ขอบคุณค่ะ
แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
ยินดีเสมอ ตราบใดที่เธอไม่ทำแบบนี้เป็นประจำเอาละฉันคงจะต้องไปแล้วออกแรงเยอะแบบนี้ทำให้ฉันหิวขึ้นมาอีกแล้วโชคดีนะ
เออมาโชคดีนะคะ
โชคดีนะคะ
โชคดีค่ะ
ขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณมากนะ
ไม่มีใครไปกับฉันเลยงั้นเหรอ
เออเออเออ ไม่ดีกว่า
เออเออไปไม่ได้หรอก
โอ้โอ้ขอบใจมากที่เชิญนะคะแต่ว่า
เออเออต้องอยู่ยกหินพวกเนี้ย
ก็ได้ไม่ต้องไปก็ได้
โอ้ยโล่งอกนะ
In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. True friends together, the jungle to explore. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book.